ญาติโยมที่จะมาเจริญกรรมฐานก็ต้องเตรียมการโครงการของท่าน เตรียมบ้านเตรียมช่องตัดปริโภคกังวลเสีย เตรียมลาสามีลาภรรยา ลาลูกหลานในบ้าน ให้เขาเฝ้าบ้านให้ดี จะได้หมดห่วง ถ้าเป็นลูก ที่รักของแม่โปรดตั้งใจฟัง เอาเทียนแพดอกไม้ธูปเทียน ถ้าจะมานั่งกรรมฐานให้ได้ผล เอาเทียนแพดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้พ่อไหว้แม่ ขออโหสิกรรมที่คิดไม่ดีกับพ่อแม่ ให้พ่อแม่ให้พร แล้วจึงลามาบวช เจริญกรรมฐานท่านได้ผล 100% บางคนก็ไม่ลา หนีสามีมาก็นั่งกรรมฐานก็แยะ แต่สามีไม่ค่อยหนีภรรยามานั่งกรรมฐานเลย มีแต่หนีไปงานสังคม ที่จะลามานั่งกรรมฐานมาบวชให้บิดรมารดา น้อยมาก ไม่ค่อยมี ขอฝากไว้ในที่นี้ด้วย ถ้าท่านทั้งหลายยังเป็นกุลบุตรธิดาของบิดามารดา ถ้ามีศรัทธา กราบลาพ่อแม่ดอกไม้ธูปเทียน บอกจะมาบวชที่วัดใดวัดหนึ่ง เพื่อจะสนองพระเดชพระคุณคุณแม่น้ำนมของแม่ จะสนองพระคุณให้แก่คุณพ่อ ด้วยการเจริญกุศลภาวนาที่มันสูงสุดในบวรพระพุทธศาสนา พ่อแม่ก็จะได้บุญประสาทพรให้ลูกเอ๋ย เจ้าเข้าวัดเข้าวาพ่อดีใจมากแม่ดีใจมาก พ่อแม่ก็จะประสาทพรให้ลูกสำเร็จ ความปรารถนานะลูกนะ เจ้าไปวัดไปวา ไปสู่กุศลเข้าถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พ่อแม่ก็ไปสวรรค์ชื่นใจ ลูกได้เข้าวัด ลูกมาได้ปฏิบัติกรรมฐาน พ่อแม่ก็นอนตาหลับพ่อแม่กำลังป่วยหายเลย ลูกได้มาสร้างความดีให้ อย่างนี้ถูกต้อง แน่นอนที่สุดใจก็ใส สะอาดบริสุทธิ์ ผุดพอง นั่งเจริญกรรมฐานท่านจะได้บุญมาก พ่อแม่อยู่ยังบ้านก็ได้บุญได้กุศล พ่อของเราตายไปแล้ว แม่ของเราได้ล่วงลับไปแล้วสู่สัมปรายภพ เราก็อาจจะจุดธูปขึ้นมา บอกเล่าดวงวิญญาณของคุณพ่อคุณแม่ ลูกจะไปเจริญกรรมฐานสนองพระคุณ ถ้าดวงวิญญาณของคุณพ่อคุณแม่สิงสถิตอยู่ในคติภพใด โปรดอนุโมทนา ท่านจะได้บุญมาก หรือการมาเจริญกุศลภาวนาเช่นดังกล่าวมา ได้ประโยชน์มากตอนนั้น ขอให้ปฏิบัติตาม ดังที่กล่าวแล้ว ไม่ใช่กลุ้มใจก็เข้าวัดเข้าวา แล้วก็ไม่รู้เหนือรู้ใต้ ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนนั่นตัดปริโภทกังวล ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องบอกลูกบอกหลาน คุณแม่จะไปวัดนะลูกนะ ถ้าเป็นคุณยายคุณย่าก็บอกกับหลานเขา ดูบ้านนะหลานนะ ย่าจะไปเจริญกรรมฐานให้หลานเรียนหนังสือเก่งนะหลานนะ หลานอยู่เย็นเป็นสุขดูหนังสือหนังหานะหลานนะอย่าเที่ยวนะ ลูกหลานอย่าเที่ยวเลย ให้ย่าสบายใจให้คุณยายสบายใจ แล้วคุณย่าจะมาเอาของดีมาฝากหลานให้เรียนหนังสือเก่งเร่งก้าวหน้า ท่านจะได้บุญมิใช่น้อย ตัดปริโภทกังวลให้หมด อย่าไปกังวลสนใจต่อนั่น เรามาในวันพระ รับกรรมฐานในวันพระได้บุญมาก วันโกนเมื่อวานนี้เราจะมาจากบ้าน เดินทางไกลหรือใกล้มาตัดปริโภท กังวลให้หมดจะได้หมดห่วงทางบ้าน ใจก็ไม่วอกแวงจิตก็ไม่ฟุ้งซ่านไปอยู่ที่บ้าน ท่านก็มาแต่สร้างบุญสร้างกุศลมีบำเพ็ญทาน ศีลภาวนาครบ ทานตัวนี้ก็ไม่หมายความว่าท่านจะเอาต้องปัจจัยคือสตางค์เงินทอง ก็หาไม่ได้ ทานข้อแรกนั้นได้แต่ท่านเสียสละเวลาที่มีความสุขในบ้าน เสียเวลาการที่จะต้องทำงาน เอามาบริจาคเสีย แล้วก็เดินทางมาแต่ตัวก็ได้ แล้วก็มาบำเพ็ญทานด้วยการบริจาคเสียสละ เอาความชั่วออกจากตัวให้หมด เคยด่าลูกด่าหลานเลิก เคย อิจฉาริษยาผูกพยาบาทใครเข้าไว้เลิกบริจาคทานเสีย ให้ออกจากจิตใจและสันดาน นี่แหละทานไม่ต้องใช้สตางค์ ไม่ต้องใช้อะไรเลย ท่านมีเวรกรรมกับใครเขา เคยด่าเขา เคยว่าเขา เคยผูกพยาบาทไว้ที่จิตใจด้วยความโกรธแค้น เราก็บริจาคทานซะ ออกจากจิตใจไปใจท่านจะสะอาด บริสุทธิ์ ท่านมาเจริญกรรมฐานมันจะได้ไวขึ้น จะได้เป็นประโยชน์แก่ท่านภายใน7 วัน 1 สัปดาห์ ออกมาในลักษณะการบัดนี้ชัดเจนมาก คุณโยมผู้เป็นภรรยาแม่บ้าน เคยคิดไม่ดีกับสามี ก็ขออโหสิกรรมก่อนที่จะเดินทางมาเข้าวัด เสียสละ บริจาคนั่นออกไปเสีย อโหสิกรรมกับสามีเถิดอย่าคิดโกรธกันเลย อย่าได้ลงโทษเขา อย่าไปผูกความโกรธไว้ในใจเลย ไม่ใช่หมายความว่าเคืองสามีแล้วก็มาเข้ากรรมฐาน ไม่ใช่ อย่าเคืองกัน อย่าโกรธกัน ถึงจะด่ากันเมื่อวานนี้วันนี้จะมาเข้ากรรมฐานก็ไปกราบเท้าเขา ขออโหสิกรรม อย่าได้เอาเวรเอากรรมที่ฉันด่าเธอเลยนะ ขอเธอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุสาธุอนุโมทามิ และเราก็เดินทางมาด้วยความบริสุทธิ์ ไม่โพกหัวเดิน จิตใจก็ไม่เกินจิตใจก็ไม่ขาดเสมอต้นเสมอปลาย และเรามาเจริญกรรมฐานก็บริสุทธิ์พระสงฆ์ต้องแสดงเทศนาบัตร ก่อนอื่นจะเข้ากรรมฐาน ท่านมาจากวัดต่างๆอย่าไปห่วงวัดอย่าไปห่วงเอกลาภจะต้องไปสวดมนต์มาติกาเลย อย่าห่วง มาสร้างความดีสร้างกุศลบุญญาลาศี ถึงจะได้บุญ ถึงจะเป็นคุณประโยชน์ในชีวิตของท่านเองขอฝากไว้ ในที่นี้ด้วย ท่านจะได้บุญมิใช่น้อย สามีภรรยา ทะเลาะกัน สามีเจ้าชู้ สามีเล่นการพนันกินเหล้า ก็อย่าไปโกรธอย่าไปเคืองเขา อย่าไปแช่งเขา แล้วก็อย่าไปว่าเขาเลยว่าเขาเนี่ยเจ้าชู้ ว่าเขานอกลู่นอกทางอย่าไปว่าเลยแผ่เมตตาอโหสิกรรมเสียก่อน ไม่โกรธสามี และไม่เคืองเขาจะไปยังไงก็เรื่องของเขาเพราะเราออกมาจากท้องแม่นะสามีไม่ได้ออกมาด้วย เราออกมาจากท้องแม่ภรรยาก็ไม่ได้ติดมาด้วยต่างคนต่างมาต่างคนให้อภัยกันเถิด ท่านจะประเสริฐที่สุด